เอาใหม่สิ
โอ๊ย เกรงใจเขาหน่อย
ดูเพชรดูเพชร อันนี้ทำท่าตกใจ
ห้องเขาเกรงใจคนห้องเขาหน่อย ดีนะอยุ่มุ้งของสุดท้าย
โอ้ย ดูเพชรทำดูเพชรทำดูเพชรทำเอา ดูเพชรทำ มีไหม เอาเหรอ ไหนไหนเอามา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 
เข้าตัว
แม่ยายขอหน่อยยายขอหน่อยโอ้ยยายขอหน่อย ยายขอหน่อยลูกมา
ไปได้
มายายขอ มาให้ยายขอหน่อย
ให้ไปเรียนไปป่าให้
พ่ออันนี้มันทำไมเสียงดัง
ไม่รู้กันนะว่าตัดออก
ใครตัดออก
ไว้หรอกันออก
ไม่ยายดูก่อนว่ามันเป็นเสียง
เปลี่ยนกันออก
ไม่ไปกระเป๋าเอง
ตัดออก
อ๋อมันเป็นปีไง
ปะปีปี
ขาดออก
มานี่
ตัดออกมาเป็นที่
ไม่ยายขอ ข้างห้องเขาได้ยินเสียงมันหนวกหูลูกหนวกหูแล้วพรุ่งนี้ค่อยเป่านะลูกนะ ไม่เราไปเป่าที่บ้านเราเนาะพรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วไปเป่าที่บ้านเลยโอเคค่ะโอเค ยายเก็บไว้ก่อน ไม่ ฟังยาย
มาหนูให้เราเพลเลย
เออ โอ้กันพี่น้อง โอ้กัน โอ้กันละโอ้กันละ ฟังนะฟัง
พี่นาย หนูเจ็บแล้ว
โอ้โห พังแล้วมันพังแล้วเราไปเป่าบ้านกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวฟังนะ ฟังยายจะพูดให้ฟัง พ่อกับแม่มาพรุ่งนี้หนูไปเป่าเลยนะ โอเคไหม จ้า หนูไปเป่าให้พ่อกับแม่ฟังพรุ่งนี้ โอ้ย คุณขาคุณ
แต่กิน เอาหัวมานะ
ไอของกันแล้ว
อันเนี้ย ไม่ได้ อันเนี้ย ได้อันเนี้ยไม่
จะขายอะไรซื้ออะไร จะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรคะ
กินก็ไม่เอาอย่างนี้
ไม่อย่าร้องได้ไหมลูกอย่าร้องได้ไหม อย่าร้องเสียงดังคนข้างห้องเขา
อันนี้ไหม ไม่เอาเลย
เมื่อวานนี้ไม่มี วันนี้มีอยู่ ห้องเรามีนะคะ แต่ว่าคนข้างนอกไม่ได้ยินนะได้ยินไหม
ไม่เอา อันนี้ ไม่เอา
ฮะ
อันนี้ไหม